สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับ วันนี้จะพามาชมไฮไลท์เกมที่เชลซีโหดเปิดหีบครับ บุกไปถล่มเบิร์นลี่ขาดลอยที่เทิร์ฟมัวร์ครับ 4-0 นะครับ ซึ่งนอกจากไฮไลท์การทำประตูแบบครบทั้ง 4 ลูกแล้วเนี่ย ก็จะพาไปชมช็อตสำคัญในเกมเกมนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมไฮไลท์นะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะใน Facebook นะครับ ส่วนใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆที่เกี่ยวกับเชลซีนะครับ ไปดู line up ของทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับ ทางฝั่งของเบอร์ลี่มีพลิกโผนะครับแม็กซ์เวลล์กอเน่ลงเล่นเป็นตัวจริงไม่ได้ครับ ก็ทางชอนไดส์สลับสับเปลี่ยนใช้เจรูดิเกสลงเล่นกับวูดเวกฮอสขณะที่เกมรับกัปตันทีมเบนมี มีอาการบาดเจ็บในเกมกับเลสเตอร์ วันนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงไม่ได้ก็ใช้นาธานคอลลินส์นะฮะลงเล่นกับทางด้านของ เจมส์ทาคอฟสกี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีครับแหมเห็นลูกาคูยิงได้ในเกมกับลูตัน ปรากฏว่าถอยไปเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมครับ ใช้ไคฮาเวสเล่นกับเมสันเมาส์นะครับ แล้วก็ ทางด้านของตัวเกมรับเนี่ยก็มีเทวชโรบาครับรูดิเกอร์ แล้วก็ทางด้านของเตียโกซิลวาขณะที่วิงขวาริสเจมก็กลับมาแล้วนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยเป็นเบอร์ลี่ครับที่ครึ่งแรกต้องบอกว่าทำได้ดีกว่านะฮะใครที่ดูถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยครึ่งแรกจืดมาก บอลของเบอร์ลี่ครับแม่แทงทะลุเข้าช่องหลุดมาทางขวาอารอนเลนนอน เปิดมาแล้วยิงครับจังหวะเตียโกซิลวาสกัดจากเส้นครับ โอ้โหอายุ 34เนี่ยแกน่าจะนอนเล่นได้แล้วนะครับแต่อารอนเลนนอนยังพริ้วครับแหมลูกนี้ถ้าไม่สกัดนี่โดนแน่มาดูอีกจังหวะของเบอร์ลี่ครับเปิดยาวเข้ามาได้หม่งครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ จังหวะ take ขึ้นหม่งของ นาธานคอลลินส์ครับกองหลังตัวสำรองที่ได้เล่นแทนที่ของ เบนมีนะครับ เชลซีก็มีโอกาสเหมือนกันครับเตโกซิวาครับแล้วไหลครับขาดครับโอ้น้ำหนักขาดไม่เยอะครับขาดหลายเมตรเลยฮะ ไหลเข้ามาลูกนี้แล้วเปิดบอลเหมือนไม่มีอะไรครับเมนดี้แกบอกอยากสนุกครับแกชกไปให้ดไวท์แม็กนิวครับ โอ้โหเกือบโดนครับแม่เชลซีในช่วงหลังมักเสียประตูจากความผิดพลาดส่วนบุคคลครับบอลลอยโด่งแกไม่รับครับแกชกครับโอ้โหเตโกซิวาบอกแม่ตรงนั้นนี่อยากจะเปลี่ยนจากชกบอลเป็นชกหน้าเองสักทีครับมึนครับเมนดี้ เพิ่งได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดมาด้วยมาดูจังหวะของริสเจมส์ครับโยกเดไวท์แม็กนิวหลังหัก2รอบครับดังแกรกครับแล้วก็ซัดลูกนี้ครับ 1-0 เลยครับเป็นประตูขึ้นนำในช่วงต้นครึ่งหลังครับถือว่าประตูนี้สำคัญมากๆนะครับ โอ้เดไวท์แม็กนิวนี่ก่อนหน้านี้ครึ่งแรกยิงออกครับมาเจอล็อก 2-3 ช็อตแล้วยิงทะลุตรงนั้นพอดีเลยครับ โอ้ยิงคมครับลูกาคูเห็นนี่นั่งอยู่ข้างสนามแทบร้องกรี๊ดเลยครับประตูจุดเปลี่ยนเลยครับขึ้นนำ 1-0 หลังจากนั้นครับเบอร์ลี่เขื่อนแตกครับ เรียกว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่ต้องใช้ว่าหน้ามือหลังเท้านะครับโอ้ครึ่งหลังนี่หลังเท้าเต็มๆดูจังหวะริสเจมส์ครับให้กับพูลิซิชครับโยกมาทางขวาครับแล้วเปิดด้วยซ้ายครับให้กับคาเวสรอเสาสองหม่งเรียบร้อยครับโอ้เสียบมุมครับนำ 2-0 ครับ เบอร์ลี่ครึ่งแรกเล่นดีๆครับปรากฏครึ่งหลังพอโดนประตูแรกเท่านั้นแหละเขื่อนแตกครับโอ้กลายเป็นประตูน้ำครับประตูน้ำพระอินทร์เลยครับน้ำไหลเข้าท่วมอย่างเดียวเลยครับเบอร์ลี่ แล้วก็หลังจากนั้นแค่แป๊บเดียวครับใน10นาทีครับอิ่มครับโดนไป3เม็ด ดูจังหวะล็อกครับพูลิซิชแล้วก็เปิดเข้ามาเอ็นโกโลกองเต้จับบอลแรกไม่ดีไหลกับริชเจมส์ครับตวัดเข้ามาตรงนี้แล้วดูครับแม่คายฮาแวร์ตยิงท่าอย่างเท่ครับ แม่จะยิงด้วยซ้ายครับบอลโดยเท้าขวาเข้าครับกองเชียร์ยังงงเลยครับไม่รู้เข้ายังไงครับแต่รู้ที่เข้าไปแล้วครับ เหมือนแกจะลื่นนะครับ แกแถแถไปแล้วครับแต่ว่ายังมีเรียกว่าขา เหมือนจะขาซ้ายตรงส้นนะครับทำประตูได้ 3-0 เฉยครับแฟนเชลซีบอกงงครับครึ่งแรกเล่นอย่างช็อต แล้วดูอีกทีครับจังหวะซ้ายซาอู tap in เข้ามาแล้วไม่มีอะไรทำครับแก assist ให้เลยครับทาคอฟสกี้ครับ แก assist ให้กับพูลิซิชครับพูลิซิชที่เคยยิงแฮตทริกใส่เบอร์ลี่มาแล้วครับ โอ้กลัวจัดครับอ้าวไม่มีใคร assist กู assist ให้เลยครับ 4-0 ครับเชลซีถล่มเบอร์ลี่ไปแบบขาดลอยเลยครับส่วนไฮไลท์สำคัญหรือว่าช็อตสำคัญในเกมนี้แน่นอนครับก็คงจะไปย้อนดูจังหวะที่เอดูอาร์เมนดี้พลาดนะครับจังหวะการชกบอลของเมนดี้เนี่ยลูกนี้กะจังหวะพลาดผมเคยพูดแล้วครับว่าเชลซีเนี่ยถ้ามีจังหวะเป็น human error หรือว่าความผิดพลาดส่วนตัวเนี่ยทีไรเนี่ยเชลซีมีโอกาสเสียประตูโชคดีครับที่ตรงเนี้ยเดวิดแม็กนิวไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับแกไปแปแล้วบอลเหินนะครับคือถ้าแกวางเท้าดีๆลูกนี้เชลซีโดนก่อนมีโอกาสงานเข้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช็อตสำคัญอีกช็อตหนึ่งในเกมนี้ประตูจุดเปลี่ยนครับลูกยิงของริสเจมส์ครับที่ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลังครับแล้วก็ยิงทะลุเข้าไปตรงนั้นครับโชคดีมากๆครับที่เชลซีได้ประตูในนาทีนี้คือเหมือนเบอร์ลี่แกตั้งใจเล่นตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วครับพอมาโดนจังหวะแบบนี้มีท้อเหมือนกันครับ เกมรับเบอร์ลี่ยืนกันสลับสับเปลี่ยนกันซ้ายขวาทีครับยิงทะลุเข้าช่องพอดีเลยครับ การได้ริสเจมส์กลับมาสำคัญมากๆนะครับสำหรับประตูนี้ แล้วก็อีกหนึ่งลูกครับที่ต้องบอกว่าก็มีส่วนร่วมครับริสเจมส์ครับไหลกับพูลิซิชครับแล้วก็คายฮาเวสเนี่ยยืนเรียกโบกมือหย่อยๆครับอยู่แถว2พูลิซิชแกก้มหน้าก้มตาเลยแล้วเงยมาเห็นพอดีครับน้ำหนักเปิดดีมากครับ ถือว่าเป็นแอสซิสต์ของคริสเตียนพูลิซิชด้วยนะครับ ยืนประกบกันพลาดครับขวาเนี่ยยืนกันขาตายเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับน้ำหนักดีครับ ลัวคูคงนึกในใจครับแม่ตอนกูอยู่ในสนามไม่มีใครเปิดอย่างนี้ให้กูสักทีครับ แล้วก็ประตูที่ทำให้เชลซีนี่ขาดลอยเข้าไปอีกครับ ซาอูครับ จังหวะเปิดเข้ามาให้กับทางเอ็นโกโลกองเต้ครับไหลริสเจมแล้วก็ลูกถนัดอยู่แล้วครับริสเจม จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยลูคูก็บอกกูก็เสียดายเหมือนกันครับถ้าเป็นตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่น่าพลาดนะครับเกมรับเบอร์ลี่เช็คไลน์กันพลาดครับแล้วก็เปิดไประยะตรงนั้นยังไงก็หมดสิทธิ์ครับคือต่อให้ไม่โดนไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยไปโดนเกมรับของเบอร์ลี่ก็มีโอกาสจะเสียประตูนะครับ ต้องยอมครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็ประตูปิดกล่องครับเบอร์ลี่บอกไหนๆเขื่อนแตกครับโดน3ยังเละไม่พอครับขอโดนเม็ด4ซาอูครับที่ครึ่งแรกแฟนเชลซีด่ากันยับครับสุดท้ายครับ ก็เปิดไปให้ทาคอฟสกี้ assist ไปให้กับ พูลิซิชยิงครับเกมกลายเป็นว่า4ประตูในช่วงครึ่งหลังเนี่ย โอ้โหขาดลอยเฉยครับถ้าใครได้ดูทั้งเกมเนี่ยจะเห็นว่าครึ่งแรกอึดอัดมากๆนะครับก็เป็นไฮไลท์แล้วก็ช็อตสำคัญที่นำมาฝากกันนะครับใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับแล้วก็ฝาก Subscribe ในYouTube ของปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับอย่าลืมติดตามคอนเทนต์อื่นๆทางช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ